ครับท่านสมชายชาญณรงค์กุลเชิญก่อนครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมคงใช้เวลาไม่มากครับท่านสมาชิกครับ เรียนประธานที่เคารพผมสมชายชาญณรงค์กุลสมาชิกวุฒิสภาครับ ท่านประธานที่เคารพครับตั้งแต่เช้ามาเรามักจะได้รับฟังว่าหลายท่านที่พยายามบอกว่าเกี่ยวข้องกับอ้อยน้ำตาลมาบางท่านก็เป็นชาวไร่อ้อยบางท่านก็เป็นโรงงาน ซึ่งแน่นอนครับทุกคนก็ต้องดูแลเรื่องของตัวเองเป็นหลัก แต่ผมตั้งแต่ก่อนรับราชการตั้งแต่เรียนก็เกี่ยวข้องกับอ้อยเพราะผมศึกษาเรื่องโรคของใบอ้อยโรคใบขาว หรือใบหนอนกออ้อยต่างๆก็เกี่ยวข้องซึ่งสุดท้ายก่อนรับราชการก่อนเกษียณก็ยังทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการ อ้อยนะครับซึ่งมีท่านประธานกรรมาธิการ ท่านเป็นประธานกรรมการอ้อยและน้ำตาล ท่านประธานที่เคารพครับในกระบวนการอ้อยน้ำตาลในประเทศไทยเนี่ยชาวไร่อ้อย เป็นสัดส่วนสำคัญหรือเป็นหุ้นส่วนสำคัญในในลักษณะของ profit sharing ตามพรบนี้ คำว่า profit sharing คือต้องมีสัดส่วนในการที่แชร์ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันในกระบวนการทั้งระบบที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือทุกคนจะต้องมีรายละเอียดของตัวเองประกอบในการตัดสินใจที่จะแชร์ผลประโยชน์ ซึ่งกันและกัน ท่านประธานที่เคารพครับ ตลอด สามถึงสี่สิบ ปีที่พรบนี้ออกมาใช้บังคับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย เราจะพบว่าการพัฒนาการทางด้านการพัฒนาพันธุ์อ้อยก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยค่อนข้างจะช้ามาก ถ้าเราดูในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยมีพืชอยู่สองตัว ที่มีพรบกำกับแล้วแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตัวหนึ่งคือยางพารา ซึ่งมีพรบยางสองห้าสี่สองกำกับอยู่ ยางพารานี่มีการดูแลทุกขั้นตอนในกระบวนการผลิตตั้งแต่การขึ้นทะเบียนกิ่งตาต้นพันธุ์การดูแลโรงเพาะอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเข้มงวดในทางวิชาการให้ก่อเกิดการพัฒนา เรียกว่า production technology ของตัวพืชนั้นๆให้ก่อเกิดการพัฒนา แต่อ้อยเนี่ยไม่ได้มีการดำเนินการเรื่องนี้เลยเน้นหนักไปที่เรื่องการดูแลผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเท่านั้นเอง เพราะการพัฒนาตลอดกระบวนการจึงไม่มีเกิดขึ้น สิ่งที่ผมเสนอคือว่าน่าจะต้องมีการเข้าไปดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยเพราะที่ผ่านมาเราพบนะครับว่า วันนี้โรคใบขาวอ้อยสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ผมเรียนสมัยที่ยังเด็กๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้โรคใบขาวก็ยังเป็นประเด็นอยู่ หนอนเจาะหนอนกออ้อยก็ยังเป็นประเด็นอยู่ และยังไม่มีการแก้ไขโดยสิ้นเชิงพันธุ์อ้อยก็เหมือนกัน ก็ยังเป็นพันธุ์ที่เราเอามาจากที่อื่นเขาการพัฒนาน้อยมาก หน่วยงานที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการตรงนี้เนี่ยที่จะเอางบประมาณไปพัฒนาก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นทะเบียนหรือการดูแลมันขาดการดูแลตรงนี้ยังเปลี่ยนเป็นระบบผมมองอย่างนี้นะครับว่าการที่เราจะมีผู้แทนชาวไร่อ้อยที่เข้าไปสู่กระบวนการไปเป็นคณะกรรมการไปเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องมาจากกระบวนการที่มีการดูแลอย่างใกล้ชิดผมจึงเสนอว่า ชาวไร่อ้อยที่จะเข้าไปเป็นผู้แทนในคณะกรรมการที่เกิดขึ้น น่าจะต้องเป็นชาวไร่อ้อยที่มีกระบวนการในการดูแลคือผ่านการดูแลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรการขึ้นทะเบียน แน่นอนครับการขึ้นทะเบียนจะมีประโยชน์ในหลายๆกรณีซึ่งเดี๋ยวผมจะอภิปรายในมาตรา ยี่สิบสี่ ให้เห็นว่าประโยชน์มันเกิดขึ้นอะไรบ้างและตรงนั้นคือสิ่งที่จะตอบว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆกับชาวไร่อ้อยถ้าปล่อยการกระบวนการพัฒนาชาวไร่อ้อยลักษณะแบบนี้ เราก็จะเป็นเบี้ยล่างของหัวหน้ากวน ไม่ใช่เกี้ยว เป็นประโยชน์มากกว่าก็คือโรงงานแต่ชาวไร่อ้อยไม่ได้รับการพัฒนาเหมือนเดิม ผมจึงเห็นว่ามีความจำเป็นในกระบวนการของการผลิตซึ่งเป็น profit sharing ร่วมกันเนี่ยต้องพัฒนาอย่างเป็นระบบและมีข้อมูลถูกต้องครบถ้วนและต้องเป็นผู้แทนชาวไร่อ้อยจริงๆที่ผ่านการขึ้นทะเบียนดูแลอย่างใกล้ชิดจริงๆที่จะมาเป็นผู้แทนในคณะกรรมการตามมาตรา หก แก้ไขมาตรา สิบเอ็ด ตามที่เสนอครับท่านประธานครับผมมีเหตุผลประกอบดังนี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ